นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอันนี้คือแบบว่าแค่เปิดกุญแจไปที่ on นะครับก็คือจำได้ไหมเบ้ากุญแจมันจะมี0ใช่ไหมหรือ O อ่ะแล้วก็ C แล้วก็1นะครับ0 1เนี่ยเข้าใจว่ามันน่าจะมาจากเลขฐาน2อ่ะเลขภาษาคอมพิวเตอร์นะ0 1 1 0 1เท่ากับกอไก่อะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะฮะ ซึ่ง E1 เนี่ยหมายถึงว่าตรงสวิตช์ on นะครับแค่เราบิดไปเนี่ยไฟท้ายก็จะติดขึ้นมาเลยนะซึ่งอันนี้คือรถใหม่และรถที่ปกติอ่ะมันต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าแบบต้องเบรกก่อนไฟท้ายไฟสีแดงๆเนี่ยถึงจะขึ้นมานะอันนั้นน่ะถ้าต้องเบรกก่อนนะคือไฟเบรกอ่ะโอเคแต่ว่าไฟท้ายอยู่เสีย <laughs> นะเข้าใจตรงกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะกำเบรกให้ดูไม่ต้องตาม กำเบรกนะครับเป็นยังไง <laughs> กดแล้วใช่ป่ะโอเคฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการท่องหล้ากับหล่าเนสทางช่องไม่ใช่รายการปัจจัยที่6ทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและ108share นะครับวันนี้เราจะมาพาชมรถจักรยานยนต์ Honda ต้องบอก New ด้วย New Honda Wave 125i น่าจะปี 2022 มั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า มันไม่น่าจะเป็นปี 2023 หรือใช่ก็ไม่รู้นะฮะรู้แต่ว่ามันใหม่นะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มรับชมกันนั้นนะครับเดี๋ยวเราขอแนะนำตากล้องคนใหม่ก่อนน้องเพียวครับเย่อ่ะให้ค่าตากล้องก่อนนะครับซึ่งเป็นตากล้องไม่เคยรับงานที่ไหนมาก่อนเลยใช่ไหมอ่ะดังนั้นเนี่ยภาพที่ออกมาในวันนี้ก็อาจจะสั่นบ้างหัวขาดบ้างหรือว่าไม่โฟกัสบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องทำใจนิดนึงนะถามว่าเราถ่ายเองได้ไหมภาพจะดีกว่าไหมดีกว่าแน่นอนแต่ว่าอยากให้โอกาสอยากให้ค่าขนมเด็กๆนะโอเคนะฮะแล้วก็ตามธรรมเนียมครับตามมาตากล้องนี่ก็เป็นตากล้องอีกคนนึง <laughs> ตามธรรมเนียมนะครับ เรามายืมรถเขาเจ้ารีวิวนะมีค่าสึกหรอนั่นนี่แน่นอนน้อยมากอะไรก็ว่ากันไปนะครับดังนั้นเรามีค่าสึกหรอให้กับเจ้าของรถครับเย่โอ้ยเอาไปเลยเอาไปเลยถ่ายอยู่ <laughs> โอเคครับผมยินดีครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยตากล้องทำงานขอบคุณตากล้องจำเป็นด้วยน้องฟ้าครับผมเชิญรับประทานเบียร์ต่อครับอ่ะมาเพียวทำงาน แล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก๋วยจั๊บหมูเด้งร้านชามุกชื่ออันนี้คือทั้งหมดนี่คือชื่อนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตขับไปตรงหน้าบ้านโน้นนะครับตรงนี้เสียงมันดังอ่ะเดี๋ยว เพียว เดินตามหรือวิ่งตามก็ได้นะครับ เดินตามพี่หรือวิ่งตามก็ได้ไปบ้านใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จนะ อ่ะ กำเบรกสตาร์ทเอาขาตั้งขึ้น ใส่เกียร์ นะตามมา อะไรนะคะ คะ
ดูดีมาก
อ๋อ
ออร่าพี่ออร่า
มันเดี๋ยวมันเคยมีรถไปถึงตรงโน้นไหม
มีพี่
โอเค ครับผม นี่ location เราดีมากเพราะว่าเป็นบ้านใหม่ที่ยังไม่ได้ทำบุญขึ้นบ้านเลยด้วยซ้ำ <laughs> โอเค อ่ะนะครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะนี่ด้านหน้ารถครับนี่ เวลาผายมือไปก็เอากล้องไปโฟกัสที่ปลายมือปลายนิ้วนะครับอ่ะก็เปิดไฟเปิดสวิตช์กุญแจให้ดูก่อนเลยนะครับว่าเราจะเห็นอะไรบ้างเนาะก็ ด้านหน้ารู้สึกว่าจะเหมือนเดิม มั้งหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดหรือว่าตกหล่นอันไหนแบบว่าลืมเปรียบเทียบกับโฉมก่อนหน้าต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้คือแบบฉุกละหุกมากคือเห็นรถมาอันนี้เห็นเป็นครั้งที่2แต่ครั้งแรกไม่สะดวกที่จะถ่ายนะครับนี่เห็นเป็นครั้งที่2ก็แบบติดต่อขอถ่ายเลยโดยที่ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนอันนี้ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้นะครับโฉมนี้มันจะมีสีดำๆเพจเข้ามาใกล้ๆเลยครับเดินเข้ามาใกล้ๆมีเพจตรงนี้สีดำๆไหนขอดูหน่อย มาฝั่งนี้ดิจะได้เห็นเต็มๆโอเคเดี๋ยวขอสอนตากล้องไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับมีเพจตรงนี้สีดำเนาะ นะครับลักษณะเนี่ยเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวขอแขวนขอห้อยกระเป๋าไว้ตรงนี้กันไฟหน้าเหมือนเดิมนะครับก็ไฟ daytime running light เป็นหลอดไส้ธรรมดานี่ชี้ตรงนี้ครับ กล้องมาตรงนี้ เดินเดิน <laughs> อย่าขี้เกียจ ให้คุ้ม20 บาทด้วยอ่ะไฟหรี่หรือไฟ daytime running light หรือไฟที่ติดขึ้นมาทันทีที่แบบ สวิตช์ on กุญแจ บิดกุญแจไปที่ on อะไรเงี้ยนะครับก็จะติดขึ้นมาเลยเนาะแต่ว่ายังเป็นหลอดไส้ธรรมดาอยู่นะเสร็จแล้วก็จะเป็นถัดลงมานั่งลงเลยครับถัดลงมาเงยกล้องขึ้นนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ถัดลงมาจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่าหน้าตาเป็นยังไงโอเคก็เป็นหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ข้อสังเกตก็คือถ้าเกิดว่ามีการติดตั้งตะกร้าเก็บของหน้ารถมันก็จะบังถ่ายตรงๆครับถ่ายให้เห็นว่ามันมีการบังเกิดขึ้น ตรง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 รถตรงตรงรถนี่อ๋องงใช่ไหมเพราะว่ารถหันหน้าไปอีกทางหนึ่งเนี่ย มันก็จะบังถ้าติดตะกร้าหน้ารถมันก็จะบังไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับไฟ daytime อะไรประมาณนี้เนาะโอเค แล้วก็ ด้านบนนะครับเป็นไฟ LED นะ รู้สึกว่าน่าจะต้องสตาร์ทอ่ะไม่ต้องเดินมาครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูไฟหน้านิดนึงเนาะ ใช่ เพราะว่าอันนี้เป็นเวฟ 125i นะครับ ก็ ปกติถ้าเป็นเวฟ i หรือว่าเวฟ 110i เนี่ย มันจะมีไฟ daytime ติดขึ้นมาในโคมไฟใหญ่นี้เลยเนาะ แต่ว่าอันนี้มันจะแยกออกไปข้างล่างนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไฟใหญ่ไฟหน้าเนี่ยก็คือมีแต่ไฟหน้าอย่างเดียว ซึ่งจะต้องสตาร์ทรถเท่านั้นมันถึงจะติดขึ้นมานะครับ วิธีการสตาร์ทก็คือ โอ้ กดได้เลยนะ อันนี้คือเมื่อกี้เบรกไม่ได้กำขาตั้งไม่ได้เอาขึ้นนะครับ กดได้เลยมันก็จะติดเลยนะฮะอ่ะตอนนี้เห็นไฟหน้าแล้วเนาะก็จะประมาณนี้สว่างนะครับ ตามแบบฉบับของ Honda ตามแบบฉบับของความเป็น LED เนาะแต่ว่าด้วยตอนนี้แสงมันยังจ้าอยู่แสงอาทิตย์นะ มันก็เลยไม่เห็นว่าแบบสว่างแค่ไหนอะไรแบบนี้นะฮะ อ่ะประมาณนี้แหละ ดูเอา <laughs> เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะจากนั้นอ่ะเดี๋ยววนมาดูที่หน้าปัดนะครับ หน้าปัดของเราเป็นแบบนี้นะไทยนะ โอเคนะครับ หน้าปัดนะฮะก็จะเดี๋ยวอธิบายก่อนที่เปิดไปเลยแล้วกัน <laughs> อ่ะโอเคครับดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่ ใกล้ใกล้เกินใกล้เกิน <laughs> ให้มันเห็นทั้งหมดโอเคนะครับ หน้าปัดนะครับ อันนี้เป็นเวฟ125 ก็คือ 125 cc นะครับ ความเร็วสูงสุดที่หน้าปัดระบุไว้ก็คือ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หน้าจอแสดงปริมาณน้ำมันนะที่เหลืออยู่ในถังนะครับ ระยะทางที่วิ่ง พร้อมทั้งเกียร์ position หรือตำแหน่งของเกียร์ในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นแบบ ดิจิตอลนะ แล้วก็ไฟเลี้ยว จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม นะครับ <laughs> ไฟฉุกเฉินไม่มีนะครับ ไฟ แล้วก็ประกับไปที่ประกับเลย อันนี้เรียกประกับครับ ประกับซ้ายนะ ก็จะเป็นปุ่มบนสุดจะเป็นปุ่มจะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ แตรขอบีบนิดนึงนะ5 4 3 2แต่ดังประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะ test ไปแล้วหลายรอบ แล้วก็ฝั่งขวาเป็นปุ่มสตาร์ทซึ่งทันทีที่เปิดกุญแจไปที่ on นะครับ แล้วกดสตาร์ทคือมันจะสตาร์ทเลยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกียร์ค้างหรือว่า ยังไม่พร้อมออกตัวนี่นั่นอะไรเงี้ยต้องระวังนิดนึงเนาะคือมันจะไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์แบบ automatic มอเตอร์ไซค์แบบสกูตเตอร์แบบรถแม่ รถสีม่วงๆรถน้า หลินอะไรเงี้ยแบบทรงสกูตเตอร์ทรงแบบรถ automatic อะที่แบบ เปิดกุญแจปุ๊บกดสตาร์ทแล้วก็บิดกุญแจน่ะไปได้เลยอะไรเงี้ยคือรุ่นใหม่ๆนะรุ่นใหม่ๆอ่ะแต่รุ่นเก่าๆก็เป็นเหมือนกันนะคือขาตั้งยังไม่เอาขึ้นก็กดสตาร์ทได้อะไรเงี้ยแต่ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยคือต้องเอาขาตั้งขึ้นนะบีบเบรกนะแล้วกดสตาร์ทมันถึงจะไปได้อะไรประมาณนี้นะครับโอเค อ่ะสวิตช์กุญแจบ้างนะครับสวิตช์กุญแจก็เหมือนเดิมนะอันนี้รู้สึกว่า มันก็น่าจะเป็นรุ่นท็อปแล้วนะแต่ว่า จะสังเกตเห็นว่ายังไม่มีในส่วนของกุญแจแบบ keyless นะครับหรือว่า smart key เนาะแบบ PCX แบบ Scoopy i อะไรเงี้ยคือยังไม่ได้เนาะทั้งที่อย่างที่บอกคือน่าจะเป็นรุ่นท็อปแล้วเพราะว่า มีล้อแมกนีเซียมอลลอยล้อแมกนีเซียมล้อแม็กอ่ะถ่ายไปเห็นล้อแม็ก โอเคนะซึ่งจะเห็นแล้วแหละตั้งแต่ตอนต้นนะแต่ว่าอยากให้ดูซ้ำอีกนิดนึงนะครับก็นั่นแหละเนาะก็อาจจะเป็นแบบ ทำให้ลูกค้าต้องเลือกนะครับแบบรักพี่เสียดายน้องคือถ้าเกิดว่าอยากได้เทคโนโลยีใหม่ๆกุญแจ smart key นี่นั่นต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะต้อง เปลี่ยนไปเป็นแบบ มอเตอร์ไซค์ทรงสกูตเตอร์ automatic แทนอะไรแบบนี้นะฮะ ประมาณนั้นเนาะโอเค อ่ะก็มาดูที่กุญแจนะครับก็ตามแบบฉบับของเวฟ 125i นะก็คือจะสามารถเปิดเบาะได้โดยที่ไม่ต้องถอดกุญแจออกจากเบ้าสวิตช์กุญแจนะครับยังไงใช่ไหมเพียวอาจจะ อยากรู้สงสัยแล้วก็อยากรู้ใช่ไหมครับอ่ะก็คือจะเห็นคำว่า seat นะ seat ที่แปลว่าเบาะอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ seat แบบ เสียวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ <laughs> บิดไปที่ seat นะครับเสร็จแล้วกดลง ได้ยินเสียงแกลกไหม นะครับ เราก็จะสามารถเปิดเบาะได้ซึ่งก็ขออนุญาตเปิดไปเลยนะครับก็จะ ที่เก็บของเนี่ยจะไม่ได้สู้ Lead ไม่มีใครสู้ Lead อีกแล้วเพราะว่าจุดเด่นของ Lead หมายถึง Honda Lead นะก็เป็นมอเตอร์ไซค์ automatic ทรงสกูตเตอร์เช่นเดียวกันนะครับอันนั้นเนี่ยจะเปิดขึ้นมาปุ๊บเจอกับที่เก็บของแบบเนี้ยยาวๆเต็มนี่ใต้นี่เลยนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบครึ่งครึ่งครึ่งนึงเป็นถังน้ำมันอยู่แล้วก็ครึ่งหนึ่งเป็นที่เก็บหมวกกันน็อกนะครับหรือของอะไรก็ได้แล้วแต่นะแต่ว่ารู้สึกว่าจะเก็บได้แบบเต็มใบนะแต่อันนี้เขาเอาเก็บเปล นะฮะโอเคHonda เนี่ยหลายคันแล้วเท่าที่สังเกตก็คือนานๆไปเนี่ย อีตัวล็อกเบาะเนี่ย จะไม่ค่อยทำงานจะทำงานไม่ค่อยได้นะฮะอันนี้ก็วานทาง Honda ไปปรับปรุงกันนิดหนึ่งเนาะโอเคนะแล้วก็กลับมาที่สวิตช์กุญแจเบ้ากุญแจอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ seat เนาะ seat มันจะอยู่ระหว่าง off กับ on นะครับก็บิดไปที่ on อันนี้ก็คือพร้อมที่จะกดปุ่ม start แล้วก็เดินทางได้อะไรแบบนี้นะโอเค อ่ะ ตากล้องอยู่ฝั่งโน้นแล้วเดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นเองก็ได้ <laughs> ลงมาที่ด้านล่างครับผมอันนี้ก็จะเป็นดิสเบรกหน้าเนาะเบรกเนี่ยเป็นดิสเบรกหน้าอย่าเพิ่งมา โอเค เบรกจะมีดิสเบรกแค่ล้อหน้านะครับแล้วก็แน่นอน ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะมาพร้อมกับล้อแบบแมกนีเซียมอลลอยนะครับโช้คอัพคู่หน้าแบบ upside down ใช่ไหมแบบนี้คือ upside ป่าวะ <laughs> งงงวะจำไม่ได้อะมันจะมีแบบสลับสลับแบบที่เห็นนี่แหละนะครับก็คืออีตัวผู้เห็นหรือเปล่าต้องอ้อมมาตรงนี้ครับถ่ายเข้าไปตรงนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวผู้นะ เพราะว่ามันเป็นฝั่งที่เสียบเข้ามาในตัวเมีย <laughs> คืออันนี้นะ ตัวผู้อ่ะอันเล็กอ่ะมันจะอยู่ด้านบนแล้วก็ตัวเมียมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ โอเคบังโคลนหน้าก็จะประมาณนี้ นะแหลมแหลม อันนี้น่าจะทรงเดิมคือมันเป็นแค่ New Honda Wave 125i นะมันไม่ใช่ All New นะดังนั้นเนี่ย ผ่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ร่วมกับนั่งลงครับนั่งลง ผ่าส่วนใหญ่ก็จะใช้ร่วมกับ เวฟ 125i เหมือนเดิมนะแต่ว่าที่โดดเด่นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นที่เปลี่ยนนะครับรู้สึกว่าจะเป็นไฟท้ายเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัดไปเป็นไฮไลท์ด้วยนะโอเคบังลมนะครับบังลมจะเป็นแบบ 3D นะก็คือมันจะไม่เป็นแผ่นบางๆเหมือนสมัยเราก็คือเมื่อประมาณแบบ กี่ปีที่แล้วอ่ะน่าจะประมาณมากกว่า10ปีอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันเขาเริ่มแบบมีนวัตกรรมทำให้บังลมมันแข็งแรงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับโอเคก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นแข็งแรงอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของ นี่ถ่ายตามมือครับถ่ายตามมือโอเคที่เก็บของนะครับซึ่งก็น่าจะเหมาะสำหรับการเก็บ ขวดน้ำอะไรแบบนี้นะฮะโอเค อ่ะแล้วก็อันนี้เป็น เกียร์นะครับคันเกียร์เนาะก็อย่างที่ทราบนะครับว่าอันนี้เป็น4 speed นะครับเกียร์แบบวนอยู่แล้วตามแบบฉบับ Honda เนาะก็คือเหยียบข้างหน้าอย่างเดียวก็ได้แล้วก็จะวนกลับไปที่เกียร์ N นะN neutral เกียร์ว่างนะครับ1 2 3 4แล้วก็กลับมาที่ N อีกทีหนึ่งนะโรตารี่ก็คือวน นะครับ โอเค ขาตั้งที่พักเท้าหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่า น่าจะมีมาตั้งแต่ 125 นะแต่ว่าเพิ่งจะมาสังเกตเพิ่งจะมาสะดุดตาโฉมนี้นะครับอีพลาสติกสีดำๆด้านๆเนี่ยนะอ่าฮะ โอเคแล้วก็มีที่บังโซ่นะครับ swing arm ด้านหลังก็จะเป็นสีเงินเนาะรวมทั้ง คาน ก้านเหรอเรียกว่าอะไรดีวะเนี่ยอีชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ที่มันจะแบบว่า เชื่อมโยงมาที่พักเท้าของผู้โดยสารตอนหลังอะไรเงี้ยนะผู้โดยสารเนี่ย ไม่ต้องระบุก็ได้ตอนหน้าตอนหลังมันมีผู้โดยสารคนเดียวอยู่แล้วตามกฎหมายเขาอนุญาตให้ซ้อนแค่1คนนะครับคนขับ1คนคนซ้อน1คนนะมอเตอร์ไซค์ทรงนี้นะครับ ทรงโมเปดนะ นี่แหละสีเงินนะครับแล้วก็โช้คอัพนะครับโช้คอัพหลังก็จะเป็นแบบที่เห็นนะครับมีการแบบ พ่นสีนะมีการพ่นสีเหมือนเป็นสีเทาๆนมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างที่เห็น <laughs> แล้วก็ ล้อหลังนะครับก็จะเป็นล้อแมกนีเซียมอลลอยสีดำนะฮะ โอเค อ่ะเรามาถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้แล้วนะครับนั่นก็คือไฟท้ายครับยี่สวยงามมากนะเหมือนกับรถแบบสกูตเตอร์หรือว่าบิ๊กสกูตเตอร์นะค่ายเดียวกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคืออ่ะเปิดดูอันนี้ดูอันนี้ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม เราถ่ายที่เบ้ากุญแจหลายรอบแล้ว โอเคอันนี้คือแบบว่าแค่เปิดกุญแจไปที่ on นะครับก็คือจำได้ไหมเบ้ากุญแจมันจะมี0ใช่ไหมหรือ O อ่ะแล้วก็ C แล้วก็1นะครับ0 1เนี่ยเข้าใจว่ามันน่าจะมาจากเลขฐาน2อ่ะเลขภาษาคอมพิวเตอร์นะ0 1 1 0 1 เท่ากับกอไก่อะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะฮะ ซึ่ง E1 เนี่ยหมายถึงว่าตรงสวิตช์ on นะครับแค่เราบิดไปเนี่ยไฟท้ายก็จะติดขึ้นมาเลยนะซึ่งอันนี้คือรถใหม่และรถที่ปกติอ่ะมันต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าแบบต้องเบรกก่อนไฟท้ายไฟสีแดงๆเนี่ยถึงจะขึ้นมานะอันนั้นน่ะถ้าต้องเบรกก่อนนะคือไฟเบรกอ่ะโอเคแต่ว่าไฟท้ายอยู่เสีย <laughs> นะเข้าใจตรงกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะกำเบรกให้ดูไม่ต้องตาม กำเบรกนะครับเป็นยังไงมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม มันแดงมากขึ้นใช่ไหมครับ นี่แหละเขาเรียกไฟเบรก อันนี้ไฟท้ายไฟเบรกไฟท้ายไฟเบรกไฟท้ายโอเคไหมซึ่งแน่นอนเบรกมีเบรกมือก็คือเบรกหน้าแล้วก็เบรกเท้าก็คือเบรกหลังนะครับก็จะต้องเหยียบแล้วไฟท้ายไฟเบรกนะครับจะต้องติดเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวดูไฟเลี้ยวด้วยนะครับไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดไส้แหละนะส่องดูก็จะเห็นเพราะว่าโคมนาง ไฟเลี้ยว โคมนางมันชัดมากมันใส นะครับแต่ว่า เป็นหลอด นะครับ ส่วนไฟท้ายไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นหลอด LED นะครับในโคมแบบ ไหนก็ไม่รู้แต่ว่ามันจะมีแบบอารมณ์เหมือนไฟทับทิมอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งอะไรแบบนี้ก็มีความ detail เยอะมากอย่างที่บอกว่ามันสะดุดตามากนะครับเห็นปุ๊บคือแบบรู้เลยว่าเอ้ยนี่ เวฟ125ใหม่ บอกให้ปิดไฟเลี้ยวใช่ไหม ไม่ได้ลืมไม่ลืม <laughs> ยังไม่ปิดอ่ะโอเคมาฝั่งนี้บ้างครับ เมื่อสักครู่ลืมให้ดูแบชนะ ที่บอกว่านี่เป็นเวฟ 125i นะซึ่งอันเนี้ยเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับก็จะมีตัว WAVE นะครับอ่านว่า wave แปลว่าคลื่นนะแล้วก็อันนี้จะเป็นแบชคือแบบตัวนูนขึ้นมาเลยนะครับ นะ แล้วก็ส่วนคำว่า 125i เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ ธรรมดาธรรมดา <laughs> ลอกก็ออกนะจริงๆอันนี้ก็ลอกออกเช่นเดียวกันนะเวลาเขาจะไปแบบเปลี่ยนสีนี่นั่นเขาก็จะลอกออกมาก่อนแล้วก็พ่นสีใหม่อะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่านี้รถใหม่ แล้วก็ดูทรงเจ้าของรถแล้ว น่าจะไม่แต่งรถแล้วนะ คนที่เราให้เงิน100ตอนต้นคลิปอะไรแบบนี้นะอ่ะส่วนฝาครอบเครื่องนะครับที่ฝั่งขวานะหันหน้าไปทางเดียวกับตัวรถนะครับเช่นเดียวฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะก็จะเป็นสีดำนะครับ โอเคแล้วก็จะมีแผ่นสแตนเลสขนาดใหญ่เนาะ กันดาดนะฮะกันท่อไอเสียดาดนะติดตั้งอยู่ บนท่อไอเสียอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ท่อไอเสียก็เหมือนเดิมเหมือนกับเวฟ125 แล้วก็เวฟ I ที่เราเคยรีวิวมาคือมันจะเป็นแบบ unibody เป็นชิ้นเดียวกันเชื่อมต่อกันหมดเลยนะครับจะไม่มีแบบข้อต่อเล็กๆน้อยๆอะไรเหมือนแต่ก่อนแต่ดั้งเดิมนะ แป้นเบรกเท้านะครับเป็น มันน่าจะเป็นสแตนเลสนะ ใช่มันเป็นสแตนเลสแหละนะแล้วก็ไม่ได้มีการพ่นสีนะแต่ว่าไม่ได้พ่นเป็นสีดำนะครับก็จะพ่นเป็นสีเงินนะ ที่อ่อนที่สุดเลยนะอ่อนกว่าสีสวิงอาร์มอีก นะฮะโอเค ก็ประมาณนี้เนาะหมดหรือยังครับ <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้แหละนะครับอ่ะถอยไปไกลๆนิดนึงครับพี่จะปิดคลิปแล้ว เห็นรถทั้งคันไหม ทั้งคันพอดีเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามีข้อมูลบางประการผิดพลาดนะครับรวมทั้งลืมเปรียบเทียบกับ เวฟ 125i โฉมก่อนหน้านี้อะไรแบบนี้นะแล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะฮะที่อาจจะตกหล่นไปอะไรเงี้ยเนื่องจากอย่างที่บอกแหละว่าไม่ได้ทำการบ้านเลยนะครับแล้วก็ภาพอาจจะมีการสั่นไหวหรือว่ามีการโฟกัสผิดจุดบ้างเป็นบางช่วงนะฮะก็อย่างที่เรียนแจ้งตอนต้นเหมือนกันว่าเราใช้บริการตากล้องคนใหม่นะสนุกไหมวันนี้ ก็ประมาณนี้นะฮะ20 บาทคุ้มไหม ถ่ายไม่ถึงชั่วโมงเนาะโอเคนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้จริงๆแล้วเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe นะครับเดี๋ยวใส่ราคาไว้ที่ชื่อคลิปแล้วกันนะครับพอดีไม่ได้ทำการบ้านหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ถามเจ้าของรถมาด้วยว่าราคาเท่าไหร่ยังไงนะโอเคอ่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ เสร็จ กดหยุดแล้วใช่ไหม กดเลย